คนถูกและดีมีอยู่จริงค่ะ วันนี้คุณแม่พาทุกๆคนนะคะ มา ดี ไอ วาย กล่องใส่ดินสอกล่องใส่ปากกานะคะ วัสดุอุปกรณ์มีอย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน มีฐานต่อเลโก้นะคะ แล้วก็จะมีตัวเลโก้ แล้วก็มีฐานประกบด้านบนอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้นะคะน้องไอจีก็ประกบฐานแรกไปเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังขึ้นฐานที่สองอยู่ค่ะ การที่คุณแม่ซื้อเลโก้ตัวนี้มาให้น้องไอจีนะคะ ก็เพราะว่ามันมีความน่าสนใจตรงที่ว่า
คุณแม่ว่าของเล่นชิ้นนี้มันสามารถช่วยฝึกในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์และการออกแบบให้น้องได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
Wow.
ไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงสีต่างๆนะคะ และไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกสมาธิให้น้องอยู่นิ่งๆ และจิตใจจดจ่ออยู่กับการทำงาน
ซึ่งมันดีนะคะ คุณแม่ว่า และนี่นะคะ คุณแม่ก็กำลังประกบด้านบนให้กับน้องนะคะ และเสร็จแล้วน้องก็ลองใส่ปากกาให้ทุกคนได้ดูค่ะ ว่ามันสามารถใช้งานได้จริง อย่าลืมไปลองหาซื้อกันดูนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะที่คลับสตรอเบอรี่